อุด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 
อุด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  อยู่ไหนน้อย
มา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 อุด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 
อุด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 ลูกตัวน้อยอะตื่น
โอ้ย
เอา
คือมา สวัสดีครับ หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม 06-4036-2885 นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ อำเภอเมืองตำบลหนองขอนกว้างนะครับผมจังหวัดอุดรของเรานี่เองนะครับ พี่แกเลี้ยงหมูป่านะครับเขาเรียกว่าเลี้ยงหมูป่าเนี่ยปล่
ปล่อยครับปล่อยธรรมชาติ
อยธรรมชาติในบ้านเลยนะครับถือว่า
ในบ้านครับ
สุดยอดจริงๆนะครับผมเนี่ยครับ ทั้งหมดกี่ตัวครับพี่
18 ตัวครับ
18 ตัวเนาะนะครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้นะครับมาลงหนูนะครับพี่มาลงหนูนะฮะแล้วก็คือเห็นว่าเป็นเลี้ยงผสมผสานเหรอพี่
ครับผม
เลี้ยงผสมผสานมี
เลี้ยงผสมผสาน
ครับผม เป็นยังไงครับเลี้ยงหนูเลี้ยงหมูเนี่ยมัน
ตัวนี้ก็มันก็โอเคอยู่ครับแต่ว่ามันจะ
เลี้ยง
ไออาหารการกินมันก็จะไม่ยุ่งยากครับพวกนี้มันก็ถ้าเกิดเราปล่อยมันก็หากินเองตามธรรมชาติได้ครับตัวเนี้ย
อ๋อครับผม ครับผมถือว่าโอเคเลยครับหนุ่มเกษตรกรนะครับแนะนำตัวหน่อยนะครับว่าพี่อยู่ไหนครับชื่ออะไรเอ่ย
ครับสวัสดีครับผมมงคลนะครับ
อ่า ครับผม
ตอนนี้อยู่บ้านหนองแหลมโคก นาคองนะครับ
ครับผม
ตำบลหนองขอนกว้างนะครับอำเภอเมืองของเรานี่เองครับอยู่อุดรธานีครับผม
ครับ โอ้โหเกษตรกร
ครับผม
ใจถึงนะครับเลี้ยงหมูในบ้านเลย
เลี้ยงหมูในบ้านนะครับ
อ่าครับผม
ตัวนี้ก็เป็น งานที่แบบเสริมครับเลี้ยงหนู
ครับ
งานหลักก็จะเป็นงาน
ทำอะไรครับ
ทำงานบริษัททรูครับ
อ๋อ
อินเทอร์เน็ตบ้านแล้วก็เกี่ยวกับพวกซิมครับตัวเนี้ย
อ๋อ ครับ ครับผม
ที่เป็นงานประจำ
อันนี้คือเรารักในตรงนี้หรือเปล่าครับพี่
ใช่ครับ ก็คืออยากจะเลี้ยงครับอยากจะเลี้ยงหมูเลี้ยง
อืม
หนูนะครับ
ครับ
ก็เลยลองอยากจะศึกษาดูครับเพราะว่า
ครับ
หนูมันน่าจะไม่ยุ่งยาก
เหมือนก็คล้ายๆกัน
เหมือน คล้ายๆกันนะครับเนี่ย
อ่า ครับเลี้ยงผสมผสานเนาะพี่เนาะ
ผสมผสานไปครับ
โอเคครับ
ครับตอนเนี้ย
แล้วทีเนี้ย ถามก่อนครับ ทำไอเลี้ยงหมูมากี่ปีแล้วพี่
ตัวนี้จะเข้าปีที่2แล้วครับ
อ๋อครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะ
เพราะว่า ใช่ครับก็ตอนแรกจะซื้อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแค่3ตัวครับ
อ่า
ตอนนี้ก็ออกลูกออก อันนี้มาเรื่อยๆครับ
การคลอดการอะไรยุ่งยากไหมพี่
อ๋อไม่ครับปล่อยเลยครับตัวเนี้ย
คลอดเอง
ปล่อยเขาทำเองครับตัวเนี้ย
อ๋อครับ
เพียงแค่เรา ให้อยู่ในคอกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ข้างนอกเดี๋ยวหมูตัวอื่นจะเข้าไปกวนประมาณนี้นะครับ
ครับ อ๋อครับให้เขาอยู่ในคอกตอนคลอด
ใช่ครับตอนคลอด
ครับผม
ตัวเนี้ย
แล้วทีนี้ครับคิดอย่างไรครับถึงอยาก เลี้ยงหนู
ก็มีพี่ที่ทำงานแนะนำครับ
ครับ
เขาก็เลยว่าลองดูเพราะว่าปกติก็ชอบกินหนูกันอยู่แล้ว
อาครับผม
ก็เลยว่าอ๋อถ้างั้นลองเลี้ยงดูถ้างั้นเราก็ลองดูในเพจ
ครับ
หนูพุกใหญ่
อา
อุดรฟาร์มนะครับ
อ๋อครับ
ก็เลยลอง search ดูก็เลยได้ติดต่อกับพี่เนี่ยครับ
โอเคครับผม โอ้โฮ หนูจะไม่เชื่องเหมือนหมูนะครับ
อืมครับ
โหดนิดนึง โอ้ สายโหด โอเค
อันนี้ตัวผู้ใช่ไหมครับ
ครับครับเดี๋ยว
พี่
จับ 80%ของหางเดี๋ยวเขากัดจับตรงนี้ของผม
สูงนะคะ
จับเลยครับ เดี๋ยว
น้องหมามาลูก
ตกใจหมาเหมือนกัน
ระวังนะพี่
ระวังนะครับ
อ่ะมาลูกหันมาทางนี้ค่ะ
มองกล้องหน่อย
1 2
ครับเพศผู้รู้หรือยังพี่
อ๋อตัวนี้ผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับ
อ๋อตัวผู้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวจะบอกครับเอาลงก่อนตัวนี้
คอกละตัวนะคะ
อันนี้ไม่มีหนูใช่ไหม
ไม่มีครับ
มา
บ่อละตัวค่ะ
ตัวผู้ครับตัวผู้สังเกตนะครับ จากโคนหางนะครับเขาจะมีรูทวารอย่างเดียวนะครับ
ครับ อ๋อ
อันนี้คือบางตัวก็มีนะครับอันนี้คือ ลูกอัณฑะเขานะครับแล้วก็มีเนื้องอกนะครับเนื้องอกมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ
ครับ อืม อ๋อ
ตัวผู้สังเกตจากเนื้องอกตรงนี้จะไม่มีรูตรงนี้ครับ
อ๋อ
ถ้าตัวผู้นะครับ
ครับผม
ตอนเด็กก็ดูได้ครับเอาลงเลย
อืม
เดี๋ยวค่อยมาพูดอีกครั้งนึง
อือ
ฮ่า
ตัวใหญ่
ครับ นี่ชูบ
โอ้
ครับลงเลย
ไอตัวนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่พี่เนี่ย
8 ขีดขึ้นไปครับ หนูที่ผมตัวผู้ผมที่ผมเอามาให้ จะ8 ขีดขึ้นไป ตัวเมียจะ5 ขีดขึ้นไปนะครับ
อ๋อ
4 ขีดนิดๆประมาณนี้ครับขึ้นไปแต่ เราจะไม่ให้ต่ำกว่านี้นะครับ
อืม
ให้ใหญ่ขึ้นไป ครับ อันนี้ก็ น่าจะ ตัวผู้รุ่นนี้ก็น่าจะโลกว่า ที่เราไปข้างได้เลย มันตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันใส่ นี่ตัวเมียทีนี้ ตัวเมียเพศเมียครับพี่เห็นไหม คือตัวเมียมีรูทวารเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
แต่ตรงเนื้องอกมีทุกตัวตัวผู้ตัวเมียเนาะมีเหมือนกัน
ครับ
เห็นไหมพี่รอยยุ่ม
อ๋อ
นี่คือตัวเมีย นี่คือเพศเมีย
ครับ
โอเคครับ
วัยรุ่นก็มาฟัง
ผมพี่ ตัวเมียเขาเบาเขาแว้งกัดได้ผมเลยไม่อยากจับเท่าไหร่ ต้องมีครีมจับหางหน่อย จับลูกค้า กี่ตัวครับ
เออ
อืม
เห็นไหมมันเขาเร็วไงตัวเบา
อ๋อตัวเมียตัวเบาเร็ว
เบากว่าตัวผู้ครับ ถ้าไม่ไวเรียบร้อยครับ ไปอีกแล้วครับท่าน
ไปอีกแล้ว
แล้วทีนี้ครับ <coughs> ผมจะมาวันนี้ครับพี่แกเตรียมบ่อไว้10
ครับ
บ่อนะครับ เรามาลงให้ชุดทดลองเนาะนะครับ
ครับผม
ชุดทดลองนะฮะมาดูกันนะว่าวิธีการเตรียมบ่อของคุณพี่มงคลเนาะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับผม
มาดูจากฝาเลยพี่ปึ๊บนี่ ฝาของพี่มันอยู่ในโรงเรือนถือว่าโอเคครับ ฝาขนาด4 มิลตัวนี้นะครับ ฝา4 มิลเนาะ เอา ฝา4 มิล แล้วระบบน้ำฝั่งนี้ครับ ระบบน้ำตัวนี้ครับพี่ ผมแนะนำให้มีข้อต่อนะครับ
อืม
คือเวลา หนูเนี่ยเขาจะขี้ใส่ตรงนี้ครับ
อืมครับ
ตัวนี้ ตรงนี้ครับ ขี้ใส่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
คือแบบนี้คือ ผิดมหันต์เลยพี่
อืม
ถ้าลอยมาเป็นพลาสติกนี่คือเรียบร้อย
ครับ
ต้องเอา
ตอนแรกว่าจะเอาเหล็กหลอดแต่หมด
หมดใช่ไหม
โคบอนหมดผมก็เลยเอาตัวนี้มาอัดก่อนแต่ว่าตัวนี้มันถอดออกได้อยู่ครับ
อ๋อ คือหนู ได้ หนูกัดเรียบร้อย ก็เอาเป็นเหล็กแล้วกันพี่
ครับ
เป็นเหล็กแล้วกัน และทีนี้ตัวนี้ให้มีข้องอเวลาหนูเขาขี้ใส่ตรงนั้นนะฮะ
อ๋อถอดออกได้
ด้านบน เราพับได้พี่พับลง
อ๋อ
เราก็ทำความสะอาดเราเทน้ำเข้าฝั่งนู้น
น้ำอืม
ให้มันไหลออกฝั่งนี้นะครับ
อ๋อครับ
ครับโอเคก็ประมาณ
อืม ครับ
ด้านในของพี่เขาก็จะมี ที่ให้หนูหลบไว้คลอดเนาะ นะครับ อันนี้ข้อดีก็ดีคือหนูเขาจะไม่ระแวงพี่เขาจะไม่ระแวงแต่ข้อเสียก็คือหนูเขาจะ
ครับ
เขาเรียกว่าแคะนะประมาณครับประมาณนั้นครับระบบนะอาหารพี่ก็เป็นทาง60เอ้ย6
อ๋อหนูแคะ อืม
นิ้วเนาะ
ครับ
หล่อนะครับ
ท่อนี้ครับ
หล่อ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้เพิ่งลงเขายังไม่ชินกับสถานการณ์ ยังร้องอยู่โอเคครับ
ยังตกใจอยู่
สุดท้ายนะครับ
ครับผม
เป็นยังไงครับเรามาลงหนูให้รู้สึกพอใจไหมครับ
พอใจครับ
หนูเป็นยังไงครับ
โอ้หนูสวยครับตัวโต
ครับ ครับผม
ครับผม
โอเคครับ
สวยงามมาก
พี่มงคลครับมีข้อแนะนำหรือว่าอยากจะ ถามอะไรไหมครับ
ตัวนี้ก็คืออยากจะถามอยู่ครับก็คือว่า เวลาสมมุติว่า หนูคลอดลูกแล้วก็คือปกติแล้ว เราต้องเอาพ่อตัวผู้ออกไหมครับตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเวลาไอ้ตัวเมียคลอดลูกแล้วน่ะ
อ่า อ๋อครับ ของผมนะครับ ผมจะแยกย่อยไป3หัวข้อแล้วกันครับ
อืม
แต่ในฟาร์มผมเนี่ยผมจะ ไม่แยกนะครับคือเราลงผสมอย่างนี้นะครับ หัวข้อแรกนะครับลงผสมแบบนี้
ครับ
ผมจะปล่อยให้เขา ท้องแล้วก็คลอดในนั้นเลย
ครับ
นะฮะคลอดในนั้นเลยแต่ เวลาลูกเขาโต30-45 วันเราค่อยแยกแค่ลูกนะครับ
อ๋อเอาลูกออกอย่างเดียว
ใช่ครับแยกแค่ลูกออกมานะครับ
ครับ
แยกแค่ลูกออกมาแค่นั้น อีกบางที่เขาก็จะพัฒนาแบบปรับใช้เอาก็เหมือนแยกคลอดก็มีนะครับ
อืมครับ
แยกคลอดก็มีคือ
ครับ
เหมือนตัวผู้ตัวนี้สวยก็ เหมือนเป็นแบบพ่อพันธุ์ก็
พ่อพันธุ์
คล้ายๆว่าย้ายบ่อพ่อพันธุ์ให้ผสมเรื่อยๆอันนี้ก็แล้วแต่ผมทำให้มันง่ายครับ
อ๋อครับผม อืม
ง่ายคือเรา เขาจับเราจับคู่ให้เขาแล้วก็ให้เขาคลอดในนั้นเลยนะครับ
ครับ อ๋อ
อีกขั้นตอนหนึ่ง เวลา การเลี้ยงหนูนะครับ เรา จะมารับลูกฟาร์มเนาะ
ครับ
ก็คือ ต้องแยกผู้เมียให้เรานะฮะ
อืม
หนู1 เดือนนะครับเอาสมมติว่าพี่ ได้20ตัวเนาะสมมติ20ตัวผู้5เมีย5 เอ้ยผู้10เมีย10เนี่ยเราต้องแยกไว้
ครับ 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 แยกเลย
แยกเลย
อืมครับ
เลี้ยงแยกให้เรา
ครับ
ทำไมผมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ คือมันมีกรณีที่ เวลาเดินทางนะครับ
อืม
มันคล้ายๆว่ามันไม่สะดวกในการเดินทาง
อ๋อ
หนูมันกัดกันอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วทีเนี้ยหนูตัวผู้มันจะตัวใหญ่กว่าตัวเมียอย่างเงี้ย
ครับ
ตัวเมียมันจะไม่โต นี่กรณีเนี้ยถ้าเลี้ยงแบบแยก
อ๋อ
เพศชายหญิงเนี่ย
แยกเพศเลยชายหญิงเลย
เขาจะโตไว
อ๋อ
เขาจะโตไว
ครับ
โตไวกว่าที่ว่าเรารวม
ครับ
ประมาณนี้
ถ้างั้นก็คือคลอดเราเลี้ยงมาได้ประมาณสักเดือนหรือเดือนกว่าๆคือแยกเพศเลี้ยงจะดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผมประมาณนี้
อ๋อ
คือเราเลี้ยงแล้วเราก็แยกเพศแล้วก็จะขยายพันธุ์อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า
อ๋อครับผม
ถ้าจะเตรียมให้เราเนี่ย ต้องแยกให้เรา
แยกเลยเรียบร้อยนะครับ
ถ้างั้นเราจะไม่รับนะครับต่อไปเพราะว่ามันดูแลลำบาก
อืม ครับผมใช่ครับ
นะครับ เวลาไปชำแหละนะครับ เกิดเขาท้องอยู่เรามันก็รู้สึกไม่ดี
ใช่ครับอืม
เนาะ เห็นลูกในท้องมันก็ยังไงไม่รู้ประมาณนั้นเราต้องแยกไว้
ครับอ๋อ ครับผม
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 โอเคสุดท้ายครับคุณพี่มงคลมีอะไรฝากกับคนที่อยากเลี้ยงเหมือนคุณพี่ไหมครับ
ก็คืออยากจะฝากครับถ้าเกิดใครสนใจที่จะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับ
ครับ
ก็สามารถติดต่อพี่อาคมได้เลยนะครับในเพจนะครับกลุ่มหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับตัวเนี้ย
ครับผม ครับผม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สวยครับตัวเนี้ยรับประกันได้ครับผม
ครับ โอเคขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มก็ สุดท้ายนะครับมี ตอนนี้คือเราทำอีกโปรเจกต์ใหม่นะครับเป็นแฟรนไชส์นะครับแฟรนไชส์หนูโอ่งสมุนไพรเมืองอุดรนะครับต้นตำรับเมืองอุดรนะครับถ้าใครสนใจนะครับไม่อยากเลี้ยงหนูเหมือนพี่มงคลนะแต่ อยากมีอาชีพมีรายได้เสริมนะครับ คือ อยากเลี้ยงแหละแต่ว่าบางคนนะอยู่ในเมืองใช่ไหมฮะ
ครับผมไม่มีพื้นที่
อยู่ตามอยู่ใน ชุมชนแออัดอย่างเงี้ยคือพื้นที่ คนเยอะอย่างเงี้ย สามารถนำแฟรนไชส์ตัวนี้ไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้นะครับ
ครับผม
ผมจะทิ้ง รายละเอียดไว้ใต้ หลังคลิปแล้วกันนะครับสุดท้ายนะพี่มงคลอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านหนองแหลมโคกนาคองนะครับ
ครับ
อยู่ตำบลหนองขอนกว้างนะครับแล้วก็อำเภอเมืองอุดรครับไม่ไกลครับผม
ครับ ครับผม ครับ
ไกลอำเภอเมืองครับ
เบอร์โทรครับ
0942848233ครับผม
ครับไปมาไม่ถูกก็โทรมาเบอร์พี่แกได้นะครับ
โทรมาได้เลยครับผม
ครับสุดท้ายหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มก็ขอตัวลาไปกับคุณพี่มงคลนะครับขอบคุณมากครับมากครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆครับผม ลิ้นพัน